เรามาต่อกันอีกข้อหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะสร้างสมการพาราโบลาจากเส้นกราฟกัน อันดับแรกเขียนสมการในรูปมาตรฐานขึ้นมาก่อนค่ะ y เท่ากับ ax ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k นะคะ เขียนให้แม่นเลย เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องหาคืออะไรคะ สิ่งที่เราต้องหาเพื่อมาเติมในสมการคือค่า a h k ใช่ไหมคะ ทีนี้กราฟให้อะไรเรานะคะ กราฟให้อะไรเรา กราฟให้จุด h k ค่ะ คือจุดยอดนะคะ นี่คือจุด h k นะคะ x เป็นลบสอง y เป็นสอง ได้แล้ว ทีนี้บอกอะไรเราอีก กราฟนี้คว่ำนะคะ กราฟคว่ำ ดังนั้น a ต้องติดลบ โอเค ทีนี้มาหา a กัน หา a เลือกมาหนึ่งจุดค่ะ เลือก x y จากกราฟมาหนึ่งจุดนะคะ เลือกมาหนึ่งจุดค่ะ อ่ะ พยายามเลือกจุดที่ x ก็เป็นบวก y ก็เป็น x ก็เป็นจำนวนเต็ม y ก็เป็นจำนวนเต็มนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นบวก โอเค ขออภัย ขอแค่เป็นจำนวนเต็มมันจะง่ายได้ง่ายต่อการคำนวณ เหมือนที่ครูเคยพูดในคลิปก่อนๆหน้านี้ โอเค นะคะ ครูเลือกจุดนี้เลยแล้วกันเนี่ยค่ะ นี่ จุดที่เขาทำ mark มาไว้แล้วนะคะ x เป็นลบสาม y เป็นหนึ่งค่ะ นี่เป็นจุด x y ที่เราเลือกขึ้นมาอีกนะคะ นี่นะคะ เลือกมาแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนำมาแทนค่าในสมการนะคะ แทนเลยค่ะ อ่ะ เอา x y มานะคะ x y แล้วก็เอา h k มานะคะ แทนลงเพื่อหา a เพราะนั้นนักเรียนจะเห็นในสมการ แทน x แทน y แทน h แทน k จะเหลือ a เป็นตัวแปรตัวเดียวที่เราต้องการจะหานะคะ โอเคค่ะ เราก็แทนนะคะ y เราคืออะไรที่เราเลือกมานะคะ x เป็น x เป็นลบสาม y เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ เนี่ยจุดบนเส้นกราฟหนึ่งจุด แล้วจุด h k ที่เป็นจุดยอดก็เป็นหนึ่งจุดบนเส้นกราฟเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือลบสอง สอง อ่ะ แทนค่ะ y คือหนึ่งใช่ไหมคะ เท่ากับ a คืออะไรคะ a เรากำลังจะหา x เราคืออะไรคะ ลบสาม ลบใช่ไหมคะ h เราคืออะไรคะ h เราคือลบสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ k ค่ะ นี่ k ตรงๆเลยเป็นบวกก็บวกสองใช่ไหมคะ อ่ะ โอเคนะคะ หรืออีกวิธีการหนึ่งค่ะ h วิธีการพิจารณานะคะ อ่ะ แบบเอาง่ายๆเลยนะคะ h เนี่ยค่ะ ออกมาติดลบข้างในต้องเป็นอะไรคะ เป็นบวก ซึ่งเมื่อกี้นี้ค่ะ มันเป็นลบๆก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นบวกอยู่ดีใช่ไหมคะ อ่ะ โอเคนะคะ h จะเปลี่ยนเครื่องหมายเวลาเข้าเวลาออกนะคะ k จะคงเดิมนะคะ เป็นสองก็บวกสอง อ่ะ เราก็จัดกระทำกันค่ะ หา a ลบสามบวกสองได้ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกสองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณ a ได้ a บวกสองนะคะย้ายสองจากบวกมาลบเป็นหนึ่งลบสองเท่ากับ a a เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยสอดคล้องไหมคะ a ต้องติดลบมันเลยเป็นพาราโบลาคว่ำเมื่อได้ a แล้วทำยังไงคะนี่ค่ะเมื่อได้ a แล้วนำ a ที่ได้และ เอช เค ค่าเดิมที่เป็นจุดยอดแทนลงในสมการมาตรฐานสมการนี้เหมือนเดิมแต่ไม่ต้องเอา x เอา y มาแทน x y แทนแค่ตอนแรกกับ เอช เค เพื่อหา a หลังจากนั้นได้ a แทน a เอช เค ในสมการนะคะก็จะได้คำตอบเลยนะคะอ่ะโอเคเพราะนั้นจะได้นะคะสมการที่สอดคล้องนะคะเขียนดีๆสมการสมการที่สอดคล้องเส้นกราฟนี้คือนะคะ y เท่ากับอะไรคะ a เราเป็นอะไรคะลบหนึ่ง x เป็นยังไงคะ h เรานี่ค่ะ เอช เค เรานะคะ h เป็นลบเข้ามาก็ต้องเป็นบวกสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ k เป็นสองก็เป็นบวกสองนี่คือคำตอบนะคะหรือนะคะหรือเราจะเขียนเป็น y เท่ากับลบนะคะ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองบวกสองแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะเพราะลบหนึ่งนะคะเราอาจจะไม่ใส่หนึ่งก็ได้เป็นลบก็ได้นะคะนี่คือคำตอบของสมการพาราโบลาที่สอดคล้องกับเส้นกราฟนี้ค่ะ